อันนี้ก็จะเป็นเส้นทางนะคะทุกคน ที่เขาเอาไว้สำหรับเดินนะคะ เดินเขาค่ะ อันนี้สถานีรถไฟก็จะจอดเป็นจุดๆให้เรานะคะ จนถึงมองเทอร์นะทุกคน ก็คือว่า แล้วแต่ใครจะขึ้นมานะคะ ไปลงตรงไหนนะคะ ก็สะดวกสบายนะคะ สวยงามมากสำหรับคนมาเดินเขาหรือว่ามาถ่ายรูปนะคะ มาชมนะคะ ก็มีนักท่องเที่ยวเขาจะมาจากแคนาดามาจากหลายประเทศเลยนะคะ ที่จะมาเดินนะคะ ช่วงนี้ก็เด็กวัยรุ่นนะคะ ก็มาตั้งที่พักที่นอนกันนะคะทุกคน ก็จะจอดสถานีแล้วแต่ละสถานีนะคะทุกคน การที่เราเดินทางด้วยรถไฟก็ดีนะคะทุกคน ถ้าเกิด พี่ณีก็จะ เรียกแบบตั๋วครึ่งราคาเป็นปีนะ พี่ณีก็จะทำนะ ตั๋วครึ่งราคา เวลาไปไหนเราขี่รถไฟแล้วมันจะ ได้ครึ่งราคาประหยัดกว่ากันนะ พี่ณีจะทำปีละ160แฟรงค์นะประมาณนะคะ ก็ดีตรงที่ว่าเราเดินทางไปไหนนะคะ สะดวกสบายนะคะทุกคน ด้วยรถไฟนะคะ เรา ข้างล่างก็จะเป็น เมืองแต่ละเมืองนะคะทุกคน อาจจะเป็นมองเทอร์นะ นักท่องเที่ยวนะคะ แต่ บาง
Paco Aresodaman.
นักท่องเที่ยวก็ จะมาพักนะคะที่มองเทอร์นะ ทุกคนเห็นไหมคะ ก็จะเป็นฟาร์มเลี้ยงวัวนะคะทุกคน ก็จะสวยอย่างนะตอน แต่บนเขาก็จะเป็นอมตะนะคะ นี่ทางลงนะคะ เราก็จะเห็น ธรรมชาติของ ต้นคริสต์มาสนะคะ ก็การเดินทางก็ไม่ยากลำบากนะ ออกแต่เช้าแล้วใจเย็นๆนะคะ การเดินบนเขานะคะ แต่ว่าพี่ณีอยากนอนนะคะ อยากนอนบนเขานะทุกคน สถานีรถไฟแต่ละสถานีนะก็จะมีตลอดนะคะทุกคน ดูเห็นไหม ข้างล่างก็จะเป็นลำธาร เป็นป่า เป็นลำธารนะคะทุกคน อยู่บนรถไฟคนก็จะเยอะนะคะ เยอะ เยอะมากนะคะ ตลอดทางของเรานะคะ ยิ่งลงก็ยิ่งไม่มีอะไรนะคะมันก็จะเป็นป่านะทุกคน มันก็จะเป็นลำธารนะคะ เป็นลำธารนะคะ มันจะแตกต่างจากบนภูเขามากนะคะ ก็จะเป็นที่เดินหมดเลยนะ เดินออกกำลังกายนะคะ ถ้าเราไม่อยากจะไปเดินบนเขาสูงๆนะคะ เราก็เดินในป่านะคะทุกคน เสียงรถไฟมันก็จะดังนะคะ จะดังนะคะ เราใช้รถไฟนะเล็กขึ้นมานะ เขาก็จะมีจุดให้เรานะคะทุกคน เราจะลงที่ไหนก็จะจอดให้เราตลอดเลยนะคะ พี่นีก็ การเดินทางคนเดียวมันก็ทำให้เราเรียนรู้นะคะ แต่เพียงว่าการที่เราจองโรงแรมนะไม่หลงนะ เราก็จะต้องหาสถานที่นะทุกคน พี่นีก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะคะทุกคน เพราะว่ามันก็คงไม่มีอะไรน่าดูเนาะ เพราะว่า มันก็จะมีแต่ป่าลำธารนะคะ ข้างในนะ ในป่าลำธารนะที่เขามาเดินนะบางทีก็จะมีเห็ดนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ